แล้วนะไม่ยอดยายี
เวียดนามร้องเพลงไทยครับ
หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยพันมือผู้ชายแม่จะชี้มือสอง ชงของพี่เนยน้องคิดเชื่อว่าเอา บุญ
อ้าวร้องต่อเลย
ไม่ร้องแล้ว <laughs> ชอบชง
ร้องภาษาไทยไง ร้องไทยก็ไม่ชัด อยู่ประเทศอะไรเนี่ย
เวียดนาม
อยู่เวียดนามแล้วทำไมชอบร้องเพลงไทยทำไม
ชอบเพลง
ทำไมไม่ร้องเพลงเวียดนาม
ชอบเพลงยี่ใจ
อะไรนะ
สวยกับยี่ใจ
จะมายี่ใจทำไม
ก็ยี่ใจตัวเองตรงนี้ไง ก็ชอบ
เลย